สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card หัวข้อวันนี้ก็คือ Special Message นะคะ ตอนที่ 52 แล้วนั่นเองนะคะ จะมีข้อความพิเศษอะไรถึงคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่ 1 นะคะ เป็นตัว U ตัวเลือกที่ 2 เป็นตัว F นะคะ ตัวเลือกที่ 3 เป็นตัว V นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่ม กองที่ 1 กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ตัว U นะคะ เป็นม้ายูนิคอร์นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะมีข้อความพิเศษอะไรถึงคุณก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ คุณได้ energy ประมาณว่า เพราะยูนิคอร์นเนี่ยจะเหมือนกับความเชื่อความศรัทธานะคะ แล้วก็ใครที่มีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องอะไรก็ตามนะ อย่าเพิ่งท้อนะ อย่าเพิ่งหมดหวัง แล้วก็เหมือนถ้าคุณรออะไรมานานแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งท้อนะคะ ปาฏิหาริย์สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณหมดความเชื่อ คุณคิดลบ คุณกังวลนะคะ คุณหมดศรัทธาเนี่ย มันจะไม่เกิดนะ เพราะว่าพลังงานคุณจะไม่ได้อยู่แบบ มันไม่ได้อยู่แนวเดียวกัน แล้วมันจะดึงดูดให้เกิดขึ้นไม่ได้นะคะ แล้วก็ใครที่กำลังท้อแท้ในชีวิตหรือเจอปัญหาก็อย่าเพิ่งท้อ เพราะไพ่เหมือนกับขึ้น energy ให้ไปต่อนะคะ เดินหน้าต่อไปเพราะคุณกำลังจะก้าวไปสู่ความสว่าง แสงสว่างนะคะ คุณกำลังจะรอดพ้นจากสิ่ง ชั่วร้ายต่างๆในชีวิตที่มันตามมารังควานคุณนะ ไม่รู้ทำไมถึงนึกถึงเนี้ย คือคุณกำลังจะหมดกรรมนะคะ คุณกำลังจะไปเจอแสงสว่าง คุณกำลังจะไปเจอกับทางออก คุณกำลังจะเจอกับความสำเร็จก็ได้นะ ความสำเร็จนะคะ ความก้าวหน้าในชีวิต แสงสว่างอะได้ทุกอย่างเลย แล้วไพ่คุณขึ้นคำว่า rebirth ด้วยนะ death and rebirth ก็คือการเปลี่ยนแปลงอะ พูดถึงมันทำให้เรานึกถึงไพ่ death นะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งท้อแท้กับชีวิต อย่าเพิ่งคิดลบนะคะ อดทนแล้วไปต่อ แล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ในชีวิตของคุณแน่นอน แล้วไพ่ก็สองใบนี้ก็ออกมาดีนะ คือแบบออกมาคล้องจองมาก คือไม่ให้หยุดนะคะ ให้ไปต่อ ให้เดินหน้า ให้คิดบวก ให้มองแง่ดี เพราะว่าสิ่งที่รอคุณในวันข้างหน้าที่คุณยังไม่เห็นอ่ะ มันดีมากๆนะคะ มันเป็นอะไรเหมือนปาฏิหาริย์ เหมือนม้ายูนิคอร์นเลย มันเป็นปาฏิหาริย์ แล้วไพ่ใบนี้ก็คือม้ายิ้มด้วยนะ <laughs> ม้ากำลังแบบแอบอมยิ้มนิดๆ ก็คือแบบคุณอาจจะยังไม่เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณ เพราะมันดูเป็นไปได้ยากใช่ไหมคะ ไพ่นี้ก็ออกมาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาสหรือจังหวะช่วงที่ดวงคุณขึ้นนะคะ ในบางเรื่องแล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าคุณกำลังจะไปเจอกรรมดีนะคะ สิ่งที่คุณทำมาตลอดผลกรรมดีความดีนะคะ การคิดดีความเชื่อมันกำลังจะส่งผลให้กับคุณ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหยุด ถ้าหยุดปุ๊บมันไม่มานะ ต้องเข้าใจ มันคล้ายๆ มันพูดถึงคล้ายๆกฎแรงดึงดูดนิดนึงนะ คุณไม่ต้องคิดมาก แล้วก็คุณทำหน้าที่ของคุณไปนะคะ เป็นตัวของตัวเอง แล้วเดี๋ยวคุณกำลังจะไปเจอเรื่องราวดีๆนะคะ ไพ่มาก็ออกมาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการเนี่ยรออยู่ในวันข้างหน้า แล้วก็มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่นอนนะคะ เพราะคุณได้ไพ่เหมือนกับแสงสว่างนะคะ ความpositive แสงสว่าง พวกนี้จะเป็นเรื่องราวดีๆทั้งนั้นนะคะ จะมีเรื่องราวด้านดีๆนะคะ อาจจะเป็นดวงการงานความรักอะไรของคุณก็ได้นะ รอคุณอยู่ที่ปลายทาง รออยู่ที่วันข้างหน้า แต่มีความรู้สึกก็อาจจะแค่หลักเดือนก็ได้นะ ไม่กี่เดือน เดือน2เดือน3เดือนก็ได้นะ แต่ว่าไงก็ต้องอดทนไปก่อนนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอยนะ ใครที่กำลังจะถอยหลังใครที่กำลังจะหยุดเนี่ยบอกเลยว่าอย่าพึ่งค่ะอีกนิดเดียวคุณจะถึง คุณกำลังจะเจอสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการนะคะคุณจะได้แบบ เจอเรื่องราวดีๆแล้วนะคะอดทนอีกหน่อยเนาะแต่สำหรับบางคนเนี่ยถ้าคุณมาดูคลิปเนี่ยแอนมองว่าเป็นหลักเดือนอยู่นะอาจจะภายในไม่กี่เดือนแต่คุณมาดูแบบเฮ้ยคุณได้เลข43ซ้ำเลยนะคุณจะเห็นความชัดเจนแล้วคุณกำลังจะเห็นความชัดเจนค่ะเพราะเลข3เลข4ทำให้นึกถึงปี2023 2024เพราะฉะนั้นใครที่มาดูคลิปในช่วงปี2023เนี่ย ช่วงปลายปีมันก็อาจจะไปโผล่ปี2024ก็ได้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือความชัดเจนเข้ามาให้กับคุณใครที่เจอปัญหาใครที่เจออุปสรรคคุณจะมีทางเดี๋ยวคุณจะพบกับทางออกคุณจะพบกับ วิธีการแก้ปัญหาด้วยตัวคุณเองหรืออาจจะมีโอกาส opportunity อะไรก็ได้นะเข้ามาช่วยให้แบบสถานการณ์นี้มันดีขึ้นค่ะแต่คุณจะเห็นความชัดเจนเกี่ยวกับชีวิตของคุณตัวตนของคุณแล้วนะคุณจะเริ่มเจอ part ของคุณบางคนอาจจะเจอ life purpose หรือเปล่าเพราะแอนเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วมันกำลังไปในทิศทางที่ดีนะคะจากที่ผ่านมาหรือตลอดชีวิตคุณเจอแต่เรื่องราวแย่ๆเจอกับความล้มเหลวความไม่สำเร็จเจอแต่คนเอาเปรียบอะไรเงี้ย ชีวิตคุณมันจะไม่ได้อยู่หลุมนี้แล้วทำให้แอนนึกถึงนะคือใครที่แบบอยู่ในรูปแบบเดิมอะคุณจะได้ไปอยู่ในรูปแบบใหม่นะคะอาจจะเป็นการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ไปอยู่ที่ใหม่ก็ได้ไปอยู่ประเทศใหม่ก็ได้นะคะหรือคุณจะได้ไปเจอ soul family หรือ soul type เนี่ยที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนประเภทเดียวกับคุณไม่เอาเปรียบคุณนะคะทำให้ชีวิตคุณรู้สึกว่าอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วแบบรู้สึกดีอะไรเงี้ยก็ได้นะคะมันจะเหมือนกับโดน shift อะค่ะ shift จากจุดเดิมไปอยู่จุดใหม่จากด้านมืดไปด้านสว่างเลยนะคะซึ่งออกมาการันตีได้เลยนะคะว่ามันดีแล้วคุณอาจจะเห็นเลขบ่อยหรือเปล่าช่วงนี้เลข4เลข3เลข7ได้หมดเลยนะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามจะช่วยคุณนะคะพาคุณไปสู่เหมือนจะจูงมือคุณอะไป อยู่จุดที่ดีขึ้นแล้วของชีวิตของคุณนะคะเพราะฉะนั้นอดทนอีกหน่อยนะอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ Get more information ก็คือการศึกษาหาข้อมูลค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆหาข้อมูลถามตัวเองก่อนว่าเราต้องการอะไรนะคะเมื่อไหร่ที่เราเริ่มเห็นความชัดเจนให้กับตัวเองเดี๋ยวคุณจะเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆนะคะหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้ามาให้กับคุณด้วยนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยอันเห็นว่าคุณจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องเดินไปทิศทางไหนคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะแล้วมันเหมือนจะมีเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะส่วนไพ่ใบสุดท้ายก็จบด้วยเป็นหลักอาทิตย์นะคะอาจจะอีกไม่กี่อาทิตย์ก็ได้อย่างที่แอนบอกไปว่าเป็นหลักอาจจะเดือน2เดือนก็ได้สำหรับบางคนนะคะแต่สำหรับบางคนอาจจะแค่ไม่กี่อาทิตย์เองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งท้อกับชีวิตอย่าพึ่งหมดหวังนะคะให้อดทนให้สู้ไปหน่อยนะเราคิดง่ายๆว่าเฮ้ยเราสู้มาขนาดนี้แล้วอะตั้งนานแล้วอะทำไมอีกนิดนึงจะไม่ได้นะคะพอคุณผ่านตรงนี้ไปได้นะคะเดี๋ยวคุณจะเจอกับเรื่องราวดีๆแน่นอนมันจะไม่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็พยายามจะอย่าไปนึกถึงอดีตหรือเรื่องเก่าๆเดิมๆด้วยมันไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้นนะคะพยายามมองไปในอนาคต มองไปในด้านดีๆที่เราต้องการนะคะแล้วมันก็จะเกิดขึ้นแบบนั้นได้นะ คุณได้คำว่า the unexpected coming นะคะ ก็คืออะไรก็ได้ อะไรที่คุณไม่สามารถ มันเหมือนกับเป็นอะไรที่คุณคิดไม่ถึงอะ มันจะดีมาก ดีจนคุณแบบอึ้งเลย ช็อกเลยก็ได้นะคะ ที่มันจะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วมันกำลังจะมาด้วยนะคะ มันกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับอย่างที่บอกนะ เฮ้ย แล้วอันเห็นคำนี้ด้วยดูสิ จะดึงให้อันเดียวไหนนะ หายไปไหนละ นะ อีกไม่กี่อาทิตย์นะ in a week ก็ได้ อาจจะอีกไม่กี่อาทิตย์จริงๆนะคะ สำหรับบางคนนะ ใครที่เจอเรื่องราวแย่ๆเนี่ย ก็อีกไม่คิดนะคะ อีกไม่กี่อาทิตย์นะ แต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะแบบเดือน2เดือนก็ยังได้นะ แต่ว่าบอกไว้เลยว่ามันจะเป็นอะไรที่คุณคิดไม่ถึงนึกไม่ถึง เพราะว่าไพ่ยูนิคอร์นเนี่ย ไม้ยูนิคอร์นมันบ่งบอกได้ถึงว่าปาฏิหาริย์ miracle ที่แบบเหนือความเป็นจริงเหนือธรรมชาติ แต่มันจะเกิดขึ้นกับคุณได้ เพราะฉะนั้นความเชื่อการคิดบวกนะคะ คุณต้องมองไปด้านดี คุณต้องมอง positive นะคะ แล้วก็คุณต้องยังมีความเชื่อในเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วมันก็จะทำให้คุณไปเจอสิ่งดีๆนะคะ มันเหมือนกับว่าทำให้นึกถึงเลยบางคนเนี่ยทำดีมาตลอดชีวิตแต่ยังไม่เคยได้ดีเนี่ย คุณกำลังจะได้ดี แล้วมันจะได้ดีมากๆเลยนะคะ ดีแบบที่คุณคิดไม่ถึงนะคะ มันเหมือนกับผลรางวัลอะของรางวัลอะผลลัพธ์อะมันจะตอบแทนคุณอะคูณ3คูณ4คูณ5เท่าเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่คูณ2นะ มันคูณจำนวนเยอะมากนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นมันคล้ายๆว่าเหมือนกับอดเปรี้ยวไว้กินหวานจริงๆอ่ะรอนานแต่คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ประมาณนี้นะ ใครที่ท้อแท้หมดหวังก็อย่าพึ่งนะคะ เรื่องราวดีๆกำลังจะเข้ามานะ ประมาณนี้นะ ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมนะคะ แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงของคุณโดยตรงแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องเลย บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าเข้าใจจะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆให้กับคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ ตัว F นะคะ เป็นหมาจิ้งจอกนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า Special Message ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอก ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ คุณได้ไพ่ลักษณะเป็นDestiny นะคะ ทุกอย่างมันเหมือนกับแนวเป็นโชคชะตา Destiny เป็นอะไรที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะคะ ทำให้นึกถึงอะไรหรือเปล่า ไม่รู้ทำไมมองหน้าหมาจิ้งจอกแล้วนึกถึงหน้าใครบางคน นะคะ คุณอาจจะมีความเชื่อในเรื่องรักแท้ในเรื่องของ Twin Flame หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันใช่นะ มันเป็น Destiny จริงๆนะคะ บางคนเชื่อในปาฏิหาริย์ เชื่อใน Fairy Tale เชื่อใน Twin Flame เชื่อในรักแท้ คุณอาจจะมี Twin Flame ก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในล้านนะคะที่เจอ Twin Flame เป็นส่วนน้อยกลุ่มน้อยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคือ Destiny ของคุณกำหนดมานะคะ ให้คุณเนี่ยจะต้องเจอคนที่ดีคนที่ใช่ แล้วก็อาจจะต้องรอคนนี้นานนะคะ แต่ว่าในจังหวะระหว่างเวลาการรอเนี่ย มันก็อาจจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตาม อย่างบางคนถ้าไม่ใช่เรื่องความรักก็อาจจะเป็นงาน กว่าคุณจะได้งานที่ดีจะได้ความสำเร็จนะคะ จะได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการ คุณเหมือนต้องรอนานมากนะคะ อย่างเช่น คนอื่นเขาเรียนจบปุ๊บเขาก็ไปทำในสิ่งที่เขาอยากทำใช่ไหม แต่คุณเนี่ยอาจจะต้องรอสัก 5-10 ปีกว่าจะได้ทำ กลายเป็นว่าคุณจบตอน 20 ต้นๆ คุณได้ทำตอน 30 เนี่ย ตอนอายุ 30 คุณเพิ่งมาเจออาชีพที่ใช่สำหรับคุณนะคะ คุณเพิ่งจะมาแบบ มีความก้าวหน้านะคะ คุณมาช้าแต่ความก้าวหน้าของคุณมันจะมั่นคง ถ้าแม่นึกถึงเลยว่าถ้าคุณเจอความรักคุณจะเจอความรักที่ดีรักแท้รักที่อยู่กันตลอดไปนะคะ จนแก่จนเฒ่าอะไรประมาณนี้ ถ้าคุณเจองานคุณอาจจะเจองานที่ใช่สำหรับคุณช้า เช่นคุณอาจจะเจอตอน 35 ตอน 40 ก็ได้นะ แต่งานนี้จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณระยะยาวนะคะ บางอย่างเนี่ยคุณอาจจะเข้าใจผิดอยู่นะ เพราะไพ่ใบที่2มา misunderstanding อ่ะ คือบางทีอ่ะ แต่แอนทำให้เห็นว่า โชคชะตาของคุณมันกำหนดอะไรมาแบบ ค่อนข้างจะแรงมากอะมันเป็นอะไรที่ powerful มากๆอะคือพลังงานมันสูงมากมันแรงมากบางครั้งในความเป็นจริงเราอยู่กับปัจจุบันอะแล้วอนาคตของคุณก็คือมันดีใช่ไหมแต่ปัจจุบันคุณจะมองไม่เห็นเลยมันจะทำให้คุณเข้าใจผิดอะไรหลายอย่างเหมือนกับเราคิดเองเออเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือ ชีวิตของเราหรือหน้าที่การงานของเราว่าเอ๊ะทำไมแบบเราไม่ได้เจอสิ่งดีๆทักทีถ้าตอนนั้นฉันตั้งใจเรียนถ้าตอนนั้นฉันไปตัดสินใจไปทางนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบอกไว้เลยว่าถึงตอนนั้นคุณจะตัดสินใจอะไรก็ตามนะคะสุดท้ายณวันนี้คุณก็ต้องเป็นแบบนี้เพราะมันเป็น destiny มันเป็นชีวิตของคุณที่แบบมันเป็นจุดหลักอะที่โชคชะตาเขากำหนดมาว่าคุณจะต้องเป็นลักษณะนี้อะค่ะจะบอกไว้ว่าอย่าโทษตัวเองแค่นั้นเองนะคะ บอกไว้เลยว่าตอนนี้คุณก็อาจจะเจออะไรที่ทำให้คุณเข้าใจผิดหรือท้อแท้หรือรู้สึกแย่กับชีวิตก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านไหนก็ตามแต่บอกไว้เลยว่ามันจะต้องแบบว่าเป็นแบบนี้แต่คุณอย่าไปสนใจนะคะกับมันคล้ายๆว่าภาพความเป็นจริงในตอนนี้ในปัจจุบันอะมันทำให้คุณยังมองไม่เห็นอนาคตที่ดีของคุณหรือความชัดเจนในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรมากนะคะอย่าเพิ่งไปสนใจอย่าเพิ่งไปใส่ใจอะไรที่มันทำให้เรามองเห็นแล้วไม่สบายใจหรือไม่ชอบอย่าไปใส่ใจมันอย่าไปมองมันอย่าไปนึกคิดถึงมันนะคะจะดีที่สุดในช่วงนี้เพราะไพ่ขึ้นเหมือนกับภาพลวงตาด้วยมันจะมีภาพลวงตาหรืออะไรสักอย่างมาทดสอบคุณว่าคุณยังจะเชื่อ ความรู้สึกของคุณเชื่อเซนส์ของคุณหรือคุณยังจะคิดบวกได้หรือเปล่าเหมือนช่วงนี้คุณอาจจะเจอบททดสอบในบางเรื่องนะถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยก็อาจจะเห็นว่า สถานการณ์มันไม่ค่อยดีหรือมันดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไป คิดอะไรมากเพราะว่ามันจะทำให้คุณเข้าใจผิดมันเหมือนกับอีโก้คุณจะหลอกคุณให้คุณคิดลบให้คุณกังวลเองนะคะหรือว่าการที่คุณเข้าไปทำงานเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันไม่เห็นความก้าวหน้าเลยเนี่ย จริงๆแล้วมันมีความก้าวหน้าแต่ว่าแค่ช่วงนี้มันยังไม่ถึงตอนนั้นเฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดเรา สมองเราอีโก้เราก็เลยทำให้เราคิดอย่างนั้นเหมือนกับหลอกเหมือนคล้ายๆว่าจะหลอกเหมือนมันจะหลอกให้เราคิดลบหรือกลัวหรือกังวลหรือรู้สึกแย่ค่ะก็อย่าไปสนใจเราจะได้ไม่รู้สึกแย่แล้วพอเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะไปเจอ สิ่งที่เรารอคอยเองนะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มนิดหนึ่งนะคะ ให้เห็นไหมให้ฟังเสียงของใจเราค่ะบางทีเราจะแบบคุณเหมือนกับคนเป็นคนมีเซนส์หรือคุณอาจจะมีเดจาวูหรือคุณอาจจะเห็นอนาคตเรื่องหน้าก็ได้นะคุณอาจจะรู้ว่าเฮ้ยอนาคตในวันข้างหน้าฉันเนี่ยมันโอเคนะมันดีนะแต่ทำไมสถานการณ์ปัจจุบันมันรู้สึกว่าแย่มากเลยก็ให้เชื่อเซนส์เรานะเพราะเซนส์คุณพยายามจะบอกว่าวันข้างหน้าจะดีแต่แค่ตอนเนี้ยอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเข้าใจผิดหรือคุณจะต้องไปเห็นอะไรที่มันเข้าใจผิดอย่างเช่นถ้าพูดถึงเพื่อนร่วมงานอันนี้เด้งขึ้นมาในหัวนะคือคุณอาจจะคิดว่าเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ทำงานหรือหัวหน้าเนี่ยจ้องจะเอาผิดคุณเนี่ยก็คือความเข้าใจผิดคุณไปคิดเองนะคะจริงๆเขาอาจจะไม่ได้อะไรเขาอาจจะเป็นคนลักษณะนั้นเขาอาจจะทำแบบนี้กับทุกคนอะไรเงี้ยก็ได้นะอันนี้ก็คือแบบสำหรับบางคนนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เด่นเลยก็คือจะเป็นความรักไม่รู้ทำไมมันขึ้นความรักที่แอนบอกตอนแรกเหมือนเห็นหน้าใครลอยมาก็ไม่รู้นะคือแบบนะคะ คือคุณอาจจะมีใครอยู่ในใจในความคิดหรือเปล่า แต่คุณไม่ชัวร์ว่าจะเป็นเขาหรือเปล่า แต่ไพ่ก็บอกว่ามันเป็น fate destiny อย่างเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่ถูกลิขิตมาแล้ว คุณกับเขาเป็นคู่กัน แต่แค่ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเขาอาจจะต้องไป เจอคนอื่นก่อน ไปเรียนรู้ ไปใช้กรรมกับคนอื่นก่อนอะไรเงี้ย เพราะคุณและเขาเป็นคู่รักกันที่เป็นคู่รักคู่แท้นะคะ ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมนะคะ ทุกคนจะต้องแบบบางครั้งเราก็ต้องเจอคู่เวรคู่กรรมนะคะ ชดใช้กรรมเก่าก่อนที่จะเราไป ได้เจอคู่แท้ของเราที่จะไปใช้กรรมดีด้วยกันนะคะ มีความสุขด้วยกันนั่นเองนะ แต่อะไรก็ตามตอนนี้ที่คุณเห็นแล้วคุณรู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่โอเคอะ คือมันยังไม่ใช่ บทสรุปที่มันจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้านะคะ มันจะเป็นแค่ช่วงเวลาที่จะต้องให้คุณได้เจอ ให้คุณเข้าใจผิด แต่ถ้าคุณไม่ไปสนใจมันก็ทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะ ให้คุณมองไปในภายภาคหน้าดีกว่านะคะ เหมือนผลลัพธ์อะสุดท้ายถ้ามันจะใช่ยังไงก็ต้องใช่ แต่แค่ว่าปัจจุบันมันอาจจะดูเหมือนไม่ใช่แค่นั้นเองนะคะ อะไรประมาณเนี้ย แต่ให้เชื่อเซนส์เราให้เชื่อความรู้สึกเรา แล้วก็ไพ่ก็ขึ้นเหมือนกับชีวิตมันก็คือความลึกลับนะคะ บางอย่างโชคชะตาไม่สามารถเปิดเผยให้กับคุณในปัจจุบันได้นะคะ แต่คุณจะเห็นความชัดเจนหรือว่าคุณจะได้ในอนาคตแน่นอนอะไรเงี้ย ทำให้เห็นว่าทุกอย่างมันไม่จำเป็นต้องรู้คำตอบ มันไม่จำเป็นต้องหาคำตอบนะคะ แค่คุณอย่าไปสนใจมัน อย่าไปใส่ใจมันก็พอ ถ้าอะไรที่ทำให้เราทุกข์ใจไม่ต้องไปใส่ใจมันนะคะ ให้เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะดีขึ้น พอเราดีขึ้นเนี่ยเราก็จะกลับมา คิดบวกนะคะ มองแง่ดีได้เองอะไรเงี้ย สุดท้ายผลลัพธ์ถ้ามันจะใช่ยังไงมันก็ต้องใช่นะคะ ถ้ามันจะต้องเกิดขึ้นยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้น ถ้าคุณจะต้องได้สิ่งนั้นมานะคะ คุณก็จะต้องได้ โอ้ คุณได้ไพ่แบบให้เชื่อเซนส์ให้ฟังเซนส์ตัวเองเยอะๆเลยนะ เซนส์คุณ ลางสังหรณ์คุณได้คำว่าเชื่อด้วย ออกบอกว่ายังไงเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องแบบ ทำงานเนี่ย หรือว่าคุณจะต้องเดินเส้นทางเนี่ย ไม่ใช่เส้นทางที่คนอื่นเขาวางให้นะคะ ไม่ใช่เส้นทางที่คนที่บ้านที่เขาอะ ที่คนในบ้านวางให้คุณเนี่ย คุณก็ต้องเชื่อเซนส์คุณเอง คุณก็ต้องจัดการตัวเองนะคะ เพราะคุณอาจจะยังเห็นอะไรได้ไม่ทั้งหมด ยังเห็นภาพไม่ชัดเจน แต่คุณต้องเลือกที่จะเชื่อความรู้สึกคุณเซนส์คุณได้แล้วนะคะ เพราะการที่คุณเชื่อเซนส์คุณแล้ววางใจนะคะ เชื่อใจมั่นใจในเซนส์ของคุณเองเนี่ย เดี๋ยวโชคชะตาจะพาคุณเดินหน้าไปเองนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกองนี้คุณไม่จำเป็นต้องเห็นทุกอย่างให้มันชัดเจนนะคะ มันเหมือนกับบางคนเข้าใจนะ คุณจะได้แบบจัดตารางเวลาตารางชีวิตให้มันเข้าที่เข้าทางให้มันถูกไง แต่ไพ่บอกว่าไม่จำเป็นเลย คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไป คุณไม่จำเป็นต้องเห็นความชัดเจนทุกอย่าง แต่สุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ย มันจะชัดเจน แต่ถ้าคุณพยายามที่จะมองเห็นความชัดเจนตอนนี้ มันจะทำให้คุณเข้าใจผิด อย่างเช่น อันเนี้ยเห็นได้ชัดเลยนะ ความรัก สมมติถ้าคู่ของคุณ คนรักของคุณอะ คนที่จะต้องมาเป็นคู่ของคุณในคนสุดท้ายของคุณอะ เราเรียกว่าคนสุดท้ายดีกว่าในวันข้างหน้าเนี่ย ณ ตอนเนี้ยเขามีคู่อยู่ เขามีแฟนอยู่ ถามว่าคุณควรยุ่งไหม ก็ไม่ควรยุ่ง คุณก็ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้นะคะ แล้วปล่อยไป บางทีเขาเข้ามาให้เราแค่รู้ว่า เรามีคู่นะ แต่คู่ของเราเนี่ยยังไม่ได้พร้อมที่จะอยู่กับเราอะ นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะอยู่กับเรา ยังไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องได้ลงเอยกับเขา แต่เขาต้องเข้ามาให้เราเชื่อ ให้เราเห็นว่า เรามีคู่นะ แค่นี้เองนะคะ แต่ถ้าคุณมองกับปัจจุบันเลย คุณจะเข้าใจผิดไง เหมือนไพ่ใบเนี้ย คุณจะเข้าใจผิดว่าเขามีคู่แล้วอะไรแล้ว อะไรเงี้ย เขาไม่ใช่คู่ของเรา มันก็คือความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งเนาะ แต่ถ้าคุณปล่อยผ่านให้มันแบบอะไรที่มันจะเป็นความลึกลับหรือยังไม่ถูกเปิดเผยก็ปล่อยไปเราไม่สนใจเราก็ใช้ชีวิตของเราไปเขาแค่เข้ามาให้เรารู้ว่าเรามีคู่แค่นั้นเองนะคะว่าเราสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะต้องมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองนะคะคุณก็ปล่อยผ่านไปแล้วคุณจะอยู่ได้อย่างแบบสงบจิตสงบใจคุณจะอยู่ได้โดยที่แบบไม่ผิดศีลด้วยแล้วก็ปล่อยผ่านไปอะไรเงี้ยปล่อยวางปล่อยผ่านไม่ต้องไปสนใจอะไรมากใช้ชีวิตของคุณโฟกัสที่เรื่องของเรารักตัวเองให้มากอะไรเงี้ยให้รู้แค่ว่าถึงเวลาถ้ามันจะเกิดขึ้นยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นนะคะแต่มันจะไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้มันจะเกิดขึ้นในอนาคตวันข้างหน้าแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดคุณมารู้เรื่องทุกอย่างตอนนี้มันจะทำให้คุณสับสนเข้าใจผิดเพราะว่าเนื้อเรื่องที่มันเดินอ่ะมันจะเดินอย่างนี้ใช่มันจะเดินแบบนี้แหละแต่มันไม่ได้จบแบบเนี้ยนะคะคงไม่งงเนาะ <laughs> แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะไม่ควรจะถ้าใครที่เขามีคู่หรือเราอยู่ในมือในรูปแบบของมือที่3เนี่ยก็ไม่ควรนะผิดศีลเนี่ยมันไม่ดีเลยนะคะ เห็นไหมให้อยู่กับปัจจุบันนะคะคุณได้คำว่าให้อยู่กับปัจจุบันใช่ตอนนี้ปัจจุบันคุณโสดคุณก็อยู่ไปก่อนแค่บางทีการที่มีคนเข้ามาให้คุณเห็นอะเพราะคุณอยากจะรู้ไงว่าคุณมีคู่หรือเปล่าเขาก็เข้ามาให้คุณเห็นนะว่าคุณมีคู่นะคะ แล้วก็บางอย่างอาจจะใกล้จบแล้วก็ได้นะคะอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดแล้วก็สิ่งที่คุณปรารถนารอคอยเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นแต่เห็นไหมไพ่มันคำมันออกมาว่าบางอย่างกำลังจะจบถ้าเขาเป็นมือที่มีคู่อยู่แล้วอ่ะเขาก็ต้องจบกันก่อนจบในรูปแบบที่เขาควรจะจบเราไม่ควรจะไปดีใจหรือไปยุ่งไปอะไรนะคะอะไรจะเกิดให้มันเกิดซะประมาณเนี้ยคือบางอย่างมันกำลังจะจบลงแล้วก็สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะคะแต่ว่าเราก็ต้องสิ่งตอนนี้ที่สำคัญก็คือคุณควรจะอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็เชื่อความรู้สึกเราอะไรที่ไม่ชัดเจนก็ไม่ต้องไปบางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องไปหาคำตอบนะหาคำตอบแล้วมันจะทำให้คุณยิ่งเข้าใจผิดเข้าไปใหญ่หรือรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่นะคะประมาณนี้นะกองที่2นานมาก <laughs> ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมนะคะแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star 999 นะคะจะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าและเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าทักได้ทุกเรื่องบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครมาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้เพราะว่าเข้าใจนะคะ ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปมีช่องทางเดียวค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกองที่3เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3ตัว V นะคะหรือว่าค้างคาวเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีอะไรที่ Special Message อยากจะบอกกับคุณนะคะฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะคุณได้ไพ่สีฟ้าทำให้นึกถึงโต๊ะจักระเลยบางทีคุณอาจจะเกรงใจคนอื่นหรือไม่ค่อยพูดความรู้สึกของตัวเองไม่ค่อยกล้าปฏิเสธอะไรเงี้ยไพ่บอกว่าต้องกล้าที่จะแบบเบ่งเสียงนะคะเหมือนสิงโตอะที่แบบเขาแบบไอเนี่ยคำรามอะเนาะคือคุณต้องกล้าที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่ให้แบบไปว่าคนอื่นหรือไปขู่คนอื่นหรืออะไรนะคือแบบแสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมาได้แล้วนะคะ นะคุณได้ไพ่แบบว่าให้แบบเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองปกป้องตัวเองนะคะแล้วก็ให้เรามองตัวเราในรูปแบบที่เราอยากเป็นนะคะถ้าเกิดเราอยากจะให้คนอื่นให้เกียรติเราหรือนับถือเราบางทีเราต้องให้เกียรติตัวเองก่อนนะให้เกียรติตัวเองโดยที่แบบว่าบางทีคุณอาจจะโดนเอาเปรียบหลากหลายรูปแบบคุณอาจจะเป็นคนที่ชิลไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคุณเพราะไอ้ตรงนี้แหละมันเลยทำให้คุณต้องเจอสถานการณ์ แย่ๆอย่างนี้เจอเอาเปรียบเจอคนไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรเล็กๆน้อยๆที่คุณจะโดนเอาเปรียบบางครั้งเนี่ยการที่เราเป็นคนดีมีจิตใจดีมันก็ดีค่ะแต่บางครั้งที่แต่ไม่ใช่บางครั้งสิในเรื่องที่เราจะโดนลักษณะเนี่ยมันไม่ได้นะเพราะว่าเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่เขาอยู่กับเราเขาไม่ยอมนะคะเหมือนกับเขาเห็นแล้วเขาไม่ได้เหมือนเรานึกภาพดีเรามีลูกแล้วลูกเรานิสัยดีแล้วก็โดนเพื่อนรังแกเพื่อนเอาเปรียบเราเป็นพ่อเป็นแม่เราเห็นเราจะรู้สึกยังไงนั่นคือมุมมองที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเขามองกับเรานะคะบางทีเราอาจจะไม่อะไรแต่ว่ามันไม่ได้เราต้องเริ่มหันมารักตัวเองเริ่มใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะคะให้เป็นตัวของตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่งได้แล้วอัปเกรดตัวเองนะคะบางคนอาจจะเสริมสวยดูแลสุขภาพบำรุงลดน้ำหนักนะคะใส่ใจสุขภาพร่างกายก็จะดีมากๆแต่หลักๆเลยให้พูดความต้องการของตัวเองให้กล้าที่จะปฏิเสธนะคะให้มีความกล้าเข้ามาโดยเฉพาะกับคนในครอบครัวบางทีเขาอยากให้เราเป็นอีกแบบหนึ่งทำอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่เราอยากเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเราก็ต้องพูดความต้องการของเราออกมาส่วนมากมันจะเป็นเรื่องอาชีพการงานนะคะ ที่หลักๆเลยในเกี่ยวกับครอบครัวเนาะคุณได้ไพ่เลข2เยอะมาก21เลข2เลข27เลข2นี่ก็คืออย่าท้อนะคะอย่าเพิ่งท้อนะคะแล้วก็ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดหวังคุณต้องกล้าที่จะเพิ่มพลังให้กับตัวของคุณเองกล้าที่แสดงตัวตนของคุณที่แท้จริงออกมานะคะ แล้วก็ power of self คุณได้ไพ่2ใบนะเนี่ย power of self แล้วก็คือให้รักตัวเองให้มากนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการที่กล้าปฏิเสธคนอื่นหรือ จะทำเพื่อตัวเองมากขึ้นหาเวลาให้ตัวเองมากขึ้นนะคะให้เวลากับตัวเองมากขึ้นอันนี้ก็จะดีนะไพ่คุณคำว่าขอบคุณนะคะให้ขอบคุณในสิ่งที่เรามีนะคะไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะแบบเล็กน้อยแค่ไหนนะคะบางทีแค่เรามีที่นอนแค่เรามีข้าวกินเนี่ยก็ ขอบคุณเนี่ยมันก็ได้แล้วนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยอีกเยอะเลยนะคะถ้าเราเรียกว่าบนโลกนี้ก็อาจจะยังไม่มีตรงนี้เหมือนที่เรามีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าตรงนี้เหมือนอะไรเล็กๆน้อยๆเราอาจจะมองข้ามแล้วเราลืมขอบคุณเราลืมเห็นคุณค่านะคะให้ฝึกหันมาแบบเห็นคุณค่าของตัวเองขอบคุณในสิ่งที่เรามีถึงมันจะเล็กน้อยอะไรก็ตามเนาะ อย่างที่บอกไปนะคะก็ให้ขอบคุณให้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีแล้วเดี๋ยวคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วก็สิ่งสำคัญโต๊ะจักระของคุณนะคะพูดในสิ่งที่คุณต้องการออกมาพูดความเป็นตัวของตัวเองออกมาแสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมานะคะแล้วทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะ โอ้ทำไมคุณได้ไพ่แต่แบบว่าให้เห็นคุณค่าของตัวเองให้รู้ว่าคุณมีพรสวรรค์ให้คุณรู้ว่ามีความสามารถทำให้อ่านนึกถึงเลยคุณอาจจะโดนแบบที่บ้านหรือคนรอบด้านเนี่ยมองข้ามพรสวรรค์ของคุณอาจจะมองว่าคุณไม่มีปัญญาทำนู่นทำนี่หรอกคุณไม่มีความสามารถหรอกคุณก็เป็นได้แค่นี้เหมือนโดนกดโดนเหยียบไงไม่รู้นะเนี่ย อาจจะเจอเจ้านายหรือเปล่าที่บอกว่าเธอก็เป็นได้แค่นี้แหละอะไรเงี้ยบอกไว้เลยนะคะว่าไม่จริงนะคะไม่จริงเลยเพราะว่าถ้าคุณเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วคุณไม่จำเป็นต้องแสดงให้ใครเห็นด้วยนะคุณทำเพราะคุณรักคุณทำเพราะว่าคุณอยากจะทำเพื่อตัวเองไม่ต้องแบบทำเพื่อที่จะแบบประชดคนอื่นหรือทำให้คนอื่นเห็นว่าฉันทำได้แต่คุณต้องทำเพื่อแบบเพราะว่า เราอยากทำตามความฝันของเราอ่ะเราอยากทำเพราะเราชอบเราอยากทำเพราะเรารักนะคะต้องเป็น energy ในดีด้วยนะไม่ใช่แบบว่าทำเพื่ออยากจะแบบสมน้ำหน้าเขาหรืออยากจะให้เขาเห็นว่าเราทำได้เนี่ยไม่ต้องไปอยู่ในโหมดนั้นนะคะให้อยู่ในโหมดที่ว่าฉันจะทำเพราะว่าฉันมั่นใจในตัวเองฉันมั่นใจว่าฉันทำได้ฉันมั่นใจว่าฉันมีพรสวรรค์ฉันมั่นใจว่าฉันไปได้ไกลโดยที่ไม่ต้องแบบให้คนมาเห็นด้วยไม่ต้องให้คนมาแบบ คอยแบบเข้าใจคุณอะเนี่ยนะคะ ให้เห็นคุณค่าตัวเองเข้าใจตัวเองนะคะ แล้วอีก1ปีข้างหน้านับจากวันที่คุณมาดูคลิปนะ คุณจะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งเลย คุณสามารถเปลี่ยนได้ทำให้นึกถึงแบบว่าการลดน้ำหนักเลยใครที่แบบอ้วนอยู่ตอนนี้อีก1ปีข้างหน้าถ้าคุณตั้งใจทำในปีนี้ปีหน้าคุณจะดูแบบเซ็กซี่นะคะ ดูสวยดูหล่อดู perfect ไปเลยนะคะ จนคนอื่นจะอึ้งแต่ถามว่าการลดน้ำหนักเนี่ยคุณจะต้องทำให้คนอื่นมายอมรับว่ามาบอกมานั่งชมคุณไหมว่าคุณสวยนู่นนี่นั่นไม่เลย คุณทำเพราะคุณใจคุณอยากจะเปลี่ยนร่างกายคุณจริงๆ อยากจะเปลี่ยนตัวเองจริงๆนะคะ อยากจะต้อนรับอะไรใหม่ๆ แล้วทีเนี้ย คือคุณไม่ต้องไปสนใจอ่ะมันเหมือนกับคุณจะไม่ได้สนใจว่าใครจะมาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนั่นแหละค่ะ นี่แหละคือพลังงานหรือความคิดหรือความรู้สึกที่คุณจะต้องอยู่ในรูปแบบเนี้ย ไม่ต้องไปสนใจว่าคนอื่นจะคิดหรืออะไรยังไง มันถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบกลับมาคิดแล้วก็ตัดสินใจได้แล้วนะ มันบางคนเนี่ยก็ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจทำตามความรู้สึกของตัวเองนะคะ ส่วนใครที่คิดไม่ดีกับคุณหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนที่ไม่ดีหรือใครที่เป็น toxic นะ เพราะคุณได้ไพ่แบบ แวมไพร์นะ ทำให้นึกถึงแบบว่าพวก toxic หรือพวกคิดลบหรือไม่ดีเนี่ย แค่คุณไปอยู่ด้วยใกล้ๆคุณก็โดนดูดพลังงาน โดนดึงพลังงานดีๆไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องปกป้องตัวเอง อาจจะฝึกนั่งสมาธิก็ได้หรือเข้าหาธรรมชาติมากๆ แต่สิ่งสำคัญเลยนะคะ อันนั้นก็คือแค่การฝึก แต่หลักๆเลยก็คือ คุณต้องดึงตัวเองออกจากคนเหล่านี้นะคะ แล้วอีกอย่างแอนมองว่าไพ่เนี้ยคือปีหน้านะคะ นับ1ปีนับจากเนี้ยไม่ว่าความฝันคุณคืออะไรนะ คุณอยากจะแบบได้ทำงานที่ดีกว่านี้ หรืออยากจะไปได้ไกล หรืออยากจะไปทำงานต่างประเทศหรืออะไรเงี้ย ได้หมด มันไปได้ไกลเลย ถ้าตอนนี้คุณเริ่มที่จะหันมาโฟกัสที่ตัวเอง ปกป้องตัวเอง ให้เกียรติตัวเองนะคะ เคารพตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ย คุณจะดึงความสามารถพรสวรรค์ของคุณ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้คุณเนี่ยไปได้ไกลแบบที่ใครก็คิดไม่ถึง แม้กระทั่งคุณเองก็ยังคิดไม่ถึงเลยนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้หันมา healing ตัวเอง รักตัวเอง โฟกัสที่สิ่งที่เราอยากทำนะคะ ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจได้แล้ว บางครั้งเราทนนะคะ ทนให้รู้เป็นเพราะแบบคุณจะคิดว่า ทนเพราะหน้าที่ ทนเพราะว่าเราไม่มีที่ไปอย่างเงี้ย เราไม่มีทางเลือกเงี้ย ไม่ได้นะ คือคุณต้องคิดว่าฉันแค่เก็บเงินไปก่อนเนี่ย พอได้อยู่ แต่คุณก็ต้องแบบใช้ความคิดอีกด้านหนึ่ง คิดด้วย เหมือนวางแผนด้วยนะคะ ไป ควบคู่กันไปอะว่าคุณจะทำอะไรต่อในวันข้างหน้า สิ่งที่คุณต้องการคืออะไร เหมือนคุณจะต้องแอบมามีแบบจินตนาการฝันหวานเล็กๆของคุณอีกโซนหนึ่ง แล้วไอ้จินตนาการตรงนี้พอคุณไม่ไปคาดหวังมันสามารถดึงดูดมาเป็นโอกาสให้กับคุณได้นะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3 ค่อยๆจัดการนะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะ ดีขึ้นได้นะ โอ้ เกือบลืมดึงอันนี้ให้คุณเลย ตอนแรกแอนเห็นคำว่าชนะด้วยนะ มีคำว่าชนะนะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรคุณจะชนะ คุณจะก้าวผ่านมันได้ คือคุณจะชนะใจตัวเองได้ คุณจะชนะเหตุการณ์นั้นๆได้ คุณจะแบบ ถ้าแม่นึกถึงลดน้ำหนักอะ ถ้าคุณตั้งใจจริง คุณจะชนะความแบบเขาเรียกอะไรนะ ความที่แบบ คุณจะชนะตัวเองได้ คุณจะชนะใจตัวเองได้อะคุณจะชนะความคิดลบได้นะคะ ทำไมได้ไพ่คุณจะได้แต่งงาน <laughs> นะคะ มันทำให้แอนนึกถึง commitment คำว่าแต่งงานก็คือ commitment level สูงก็คือถ้าคุณต้องการแบบจะเจองานที่มั่นคงนะคะ ที่ประสบผลสำเร็จคุณก็จะเจอได้นะคะ แต่หลายๆคนก็คือคุณจะได้แต่งงาน คุณจะมีคู่ครองที่ดี คุณจะเจอเพื่อนที่ดี คุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีได้ในวันข้างหน้านะคะ แต่ก็คุณจะต้องแบบเนี่ย คุณได้ไพ่ได้คำว่าต้องเริ่มต้นใหม่ คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน แล้วเริ่มต้นใหม่ในรูปแบบที่ คุณจะต้องให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับคนอื่นน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ทั้งนั้นเลย ประมาณนี้นะสำหรับใครที่เลือกกองที่ 3 เป็นการ general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องค่ะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้ เพราะว่าจะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนั่นเอง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ